สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่อง White Lamp นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามนะคะที่ได้ยินคำถามเนี้ยค่ะมาค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะในช่วงนี้ก็คือว่าในศาสตร์ของไตเทียมนะคะคือเราสามารถทำงานได้จนถึงอายุเท่าไหร่นะคะคือไผ่อยากจะบอกว่าอันนี้คือเป็น own opinion เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่สังเกตนะในตอนนี้เนี่ยพี่ๆที่อายุเยอะที่สุดที่เคยเห็นนะคะคืออายุประมาณ 50-60 นะแต่ว่า จะเป็นไตเทียมในรุ่นแรกๆของไทยนะแล้วทีนี้เนี่ยสามารถที่จะทำ นะจนกว่าแรงเราจะหมดนะแล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยคือน้องนะหรือว่าพี่ๆอะค่ะเป็นข้าราชการหรือเป็นเอกชนนะอันนี้คือแยกเป็นสองขาก่อนนะในส่วนของราชการเนี่ยคือก็ทำงานไปตามอายุงานนะที่ ของราชการเลยนะคะประมาณนี้จนเกษียณอายุนะในส่วนของเอกชนนะคะก็ตาม pathway นะคะว่าจะลาออกเมื่อไหร่อย่างไรนะหรือเป็นตาม dealing อะค่ะบางคนเนี่ยคือเขาก็ทำต่อนะบางคนเนี่ย ไม่มีคนนะบางที่เนี่ยไม่มีคนใช่ไหมคะไม่มี staff เขาก็จ้างต่อนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะไม่ได้ทำไปจนตอนแก่นะอันนี้เท่าที่สังเกตนะส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาจะออกไปทำอย่างอื่นนะถ้าสมมติว่าเคยตามไผ่หรือว่าตามพี่เนาะในจาก Facebook นะเออพี่จะแนะนำตลอดเลยนะคะว่า เราควรจะมี selection way อย่างอื่นด้วยนะคือเหมือนกับว่าไตเทียมเนี่ย เป็นทางเลือกหนึ่งนะและมัน เป็นไปได้น้อยนะคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้อาจจะเป็น baseline ของตัวเองนะว่าตื่นเช้าอะทุกวันนะตื่นเช้าทุกวันเนี่ยประมาณปีหนึ่งอะค่ะมันก็ล้าแล้วนะคะ ประมาณนี้แล้วเลยไม่แปลกนะว่าพอเราทำงานไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วเราได้ลงเวรเร็วอะ มันคือสวรรค์ นะในตอนแรกเนี่ยเราอาจจะอยากแบบเออทำยอดใช่ไหมคะทำรอบ ค่ะทำรอบได้ 3-4 รอบนะประมาณนี้นะสมมุติว่ารอบละ800เนาะ8 3 24 8 4 32ค่ะแล้วถ้าสมมุติ นะเราทำไปอย่างต่อเนื่องนะสักวันหนึ่งอะเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากพักผ่อน ค่ะเลยไม่แปลกค่ะว่าพี่ๆหลายๆคนเนาะรวมทั้งตัวพี่เอง ค่ะ คือบางครั้งเนี่ยอยากลงเวรเร็วน้อง จริงๆแล้วคือ อันนี้น่าจะเป็นตอบโจทย์นะพี่ๆนะที่มาฟังเนาะประมาณนี้นะที่กำลังตัดสินใจอยากจะมาลงเรียนไตเทียมนะแล้วก็อยากจะรู้ว่าเออมันไปได้ไกลแค่ไหนนะคือ ไปมองว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอยู่ไหมนะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคือมีประกาศไตเทียมทุกวันนะทั้ง part time full time ค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ area นะที่เราอาศัยด้วยนะว่ามีศูนย์ไตเทียมเยอะไหมนะเป็นเมืองใหญ่ไหมนะคะหรือตามปกติในตอนเนี้ยคือศูนย์ไตเทียมต่างๆนะคะ คือศูนย์ไตเทียมต่างๆ หรือว่าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคือมีแบบทั่วไปนะกระจายอยู่แล้วนะคะตามทุกหย่อมหญ้านะคะตามจำนวนของผู้ป่วย CKD นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเป็นนโยบายของรัฐบาลนะคะว่าเขาจะรองรับผู้ป่วยกลุ่มนี้อย่างไรนะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคือเขาค่อนข้างที่จะผลักดันนะคะแล้วก็ดูแลนะให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยคือ PD First นะคะประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยคือไผ่มองว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะยังทำไหมด้วยนะประมาณนี้ เพราะว่ามันมีประกาศรับสมัครออกมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสมมตินะ เราเคยเป็นฟรีแลนซ์ค่ะแล้วเราเคยเป็นพาร์ทไทม์ของ HD Nurse ค่ะเราจะรู้connection ของเราค่ะ ค่ะ เราจะรู้ว่าเราจะส่งที่ไหนนะ เราจะรู้ว่าเราต้องติดต่อใครโดยปริยายนะ แล้วก็อายุเนี่ยคือคำว่าฟรีแลนซ์น่ะเขาดูจากผลงานเขาดูจากผลงานแล้วก็ถ้าคนขาดนะหรือจำนวนของ staff ไม่พอยังไงเขาก็จ้างค่ะถูกไหมคะประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปใน pathway ไหน pathway ของ part time หรือ full time นะ เป็นข้าราชการหรือเป็นเอกชนนะ แล้วก็ในงานมีประกาศอยู่แล้วนะคะอย่างที่ไผ่บอกไปเนาะว่ามันมีfactor อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เคยได้บอกไปแล้วเนาะว่ามันเป็นเทรนด์ของทั่วโลกเลยนะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ CDC นะคะที่เขาเรียกว่าพยากรณ์เนาะจำนวนคนไข้โรคไตทั่วโลกอะค่ะไปจนถึงปี 2050 นะฉะนั้นเนี่ยคือ take it easy อะค่ะเอาง่ายๆนะคิดว่าไตเทียมมันคือทางเลือกหนึ่งค่ะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าวันนี้สมมติว่าเราอายุ20 30ค่ะสักประมาณ40 50สมมติว่าถ้าเรายังอยากเรียนไตเทียม นะประมาณนี้ คือ ทุกอย่างมันมี way ของมันหมดนะประมาณนี้หรือแม้กระทั่งเราเรียนวิสัญญีเรียน IC เรียนอะไรก็ตามนะเทรนอาชีวนามัย ค่ะสักวันหนึ่งมันก็จะได้ใช้ค่ะประมาณนี้ถ้าเรายังอยู่ในสายงานพยาบาลฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเรามีอาวุธนะที่เป็นของตัวเราเองนะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่ะเหมือนกับเรามีเสื้อผ้าหลายๆชุดอะเพื่อที่เราจะไปงานต่างๆได้นะมันคือทางเลือกหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้จำกัดเนี่ยค่ะว่าเฮ้ยฉันไม่เรียนไตเทียมแล้วฉันจะห้ามเรียนอย่างอื่นหรือฉันจะไม่ได้ไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะให้มองเป็นอีกมุมหนึ่งนะตามความคิดเห็นของไผ่นะคะแต่ว่าถ้าจะมาตอบว่าไปทำงานแล้วเนี่ยมันทำได้ถึงอายุเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่าเราทำไหว ถึงอายุเท่าไหร่ด้วยนะประมาณนี้เพราะว่า ถ้าคนที่ทำไตเทียมไปสักพักจะรู้ดีค่ะจะทราบดีค่ะว่ามันจะมีความ เบิร์นเอาท์พอสมควรนะในเรื่องของการตื่นเช้ามากๆนะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีช่วงพัก สักช่วงหนึ่งนะหรือ เราจะรู้ช่องทางของเราเองนะว่าเราจะไปสมัครทำงานที่นี่ ค่ะ วันนี้วันนี้ อะไรอย่างนี้นะคะมันจะมีลู่ทางเองนะคะประมาณนี้นั่นเองค่ะ ส่วนความก้าวหน้าในสายงานก็เป็นหัวหน้าศูนย์นะไปสอบเป็นผู้เชี่ยวชาญนะประมาณนี้ก็ อยู่ที่ว่าเรามีเป้าหมายเป็นแบบไหนนะคะหรือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะไปอยู่ต่างประเทศนะมันก็ขึ้นอยู่กับเรา พูดคุย ค่ะหรือว่าดีลยังไงกับนายจ้างเรานะคะโดยที่มีข้อมูลอื่นๆประกอบด้วยนะแล้วก็ที่ อันนี้อยากจะแชร์ให้ฟังนะส่วนใหญ่เขาจะดูเอกสารรับรองการทำงานนะจากโรงพยาบาลเนาะหรือว่าเป็น reference person อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปดีลกับนายจ้างเรายังไงนะคะแล้วก็ผลการสอบภาษาอังกฤษต่างๆนะเขาก็ได้ดูประกอบกันนะคะว่าเรามี experience ทางด้านไหนนะคะประมาณนี้อันนี้คือในส่วนของถ้าเราไม่ได้อยู่ในไทยก็ประมาณนี้อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะแล้วก็ถ้าเราอยู่ในไทยเนี่ยก็คือเป็นหัวหน้าศูนย์นะหรือถ้าเราอยากจะเป็น SD Nurse ธรรมดา ก็ย่อมได้นะประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะไปอยู่ใน way ไหนนะเรารับทุนไหมหรือว่าเราต้องไปใช้ทุนใครนะประมาณนี้มากกว่านะฉะนั้นก็ทุกคนมี way นะคะมี own story เนาะของตัวเองนะคะแล้วก็คิดว่า ถ้าเราได้มาอยู่ในเส้นทางนี้แล้วเนี่ย เราจะมองเห็นลู่ทางเองนะคะ แล้วก็ค่าเงินค่าแรงนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะ มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ในส่วนของไตเทียมนะคะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบนะที่น่าจะเป็นแนวคิดนะคะให้กับผู้ที่สงสัยเนาะว่า เฮ้ย ฉันจะทำได้ถึงอายุเท่าไรเหรองานนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ทุกวันนี้คืองานแบบเยอะนะคะ คือศูนย์ไตเทียมเปิดเยอะมากนะคะ ประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากจะมาสอบไตเทียมก็รีบคว้าไว้นะคะ ประมาณนี้ก็คิดว่ามันเป็นลู่ทางอันหนึ่งที่ดีของชีวิตนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่นะใน EP หน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ